ค่ะกรณีศึกษาอันต่อไปก็จะเป็นคุณยายเลี้ยงเดี่ยวนะคะซึ่งคุณยายก็ แต่ก่อนนั้นก็คือมีครอบครัวนะคะก็คืออยู่กับลูก กับลูกกับลูกหลานนะคะแต่ปัจจุบันนี้เมื่อลูกๆทั้งสามได้โตขึ้นแล้วต่างก็ ทอดทิ้งคุณยายไปนะคะแล้วก็ไม่ได้ให้ความอุปการะเลี้ยงดูคุณยายคุณยายจึงต้องมาหาเลี้ยงชีพด้วยตัวเองด้วยการขายของชำแล้วก็ ของที่ระลึกเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นการยังชีพตัวเองนะคะ เราลองเข้าไปทำความรู้จักกับคุณยายกันดีกว่านะคะเชิญค่ะ สวัสดีค่ะคุณยาย คุณยายชื่ออะไรคะ
เออสาวิตรีค่ะ
ปัจจุบันนี้คุณยายอายุประมาณกี่ปีแล้วนะคะ ห้าสามแล้วค่ะ ค่ะคุณยายเป็นคนที่ไหนคะ
คนกรุงเทพค่ะ
เป็นคนกรุงเทพโดยกำเนิดนะคะตอนนี้ก็คือว่ายึดอาชีพอะไรในการเลี้ยงชีพตัวเองคะ
ค้าขายค่ะ
ค้าขายอ่าซึ่งเป็น อ่าของ เสริมสวยงามๆแล้วก็จะเป็นลอตเตอรี่ใช่ไหมคะด้วยแล้วก็ของที่ระลึก gift shop ต่างๆพวกเครื่องแต่งกายของสุภาพสตรีแล้วก็ ของอ่าเครื่องแต่งกายของสุภาพบุรุษซึ่งจะมีจำพวกเข็มขัดอะไรต่างๆนี้ คุณยายขายได้กำไรบ้างไหมคะในแต่ละวัน
ก็ไม่แน่นอนอะค่ะ แล้วแต่ บางครั้งก็ได้วันละสองร้อยกว่าบาท บางครั้งก็ร้อยกว่าบาท แล้วแต่บางวันค่ะ
ค่าเลี้ยงชีพนี้พอเพียงกับอ่าค่าครองชีพในแต่ละวันหรือว่าใน